สวัสดีค่ะ อ่า นะคะ วันนี้นะคะมะเหมี่ยวมาคนเดียวเนอะนะคะ ท่านผู้ชมทุกคนคงเห็นทุกท่านนะคะ ว่าคันนี้จะเป็น Wish สวยมาก อันนี้จะเป็นตัวรถสีขาวออกห้างป้ายแดงมือเดียวนะคะ เป็น Toyota Wish ในตลาดหายากมากๆ เพราะอะไรคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์แนวสปอร์ต ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ST สาม โอ้โห ST สาม ยังไง ST สาม คือชุดแต่งรอบคัน เห็นไหมคะ คุณได้ทั้งแม็กทั้งชุดแต่งรอบคัน ภายในเบาะดำ โอ้โห สวย สี่แสนเก้าพัน ผ่อนต่อเดือนแค่ เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้น อื้อหือ ตกใจกันเลยนะคะ ผ่อนถูกมากแต่ เจ็ดพันแปดร้อย เนี่ย มะเหมี่ยวคิดจากฟรีดาวน์นะคะ มะเหมี่ยวคิดจากฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะมาดูเครดิตคุณลูกค้ากันอีกทีนึงอ่ะกันจังหน้าของเขาจะมีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ตัวโครเมียม อันนี้ minor change เรียบร้อย สีของเขาจะเป็นสีขาวเหลือบมุกมุกนะคะ โอ้โห เจ้าของเก่านี่ย้ำเลยว่าดูแลดีมาก เขาจะมีคนขับรถในบ้าน แล้วก็จะมีคนขับรถคอยเช็คน้ำมันเครื่อง เช็คสภาพเครื่องอะไรพวกนี้ อันนี้คันหน้าตัว body รอบคันเดิมหมดนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยงามเนอะอ่าสวยงามมากจริงๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของเขานะคะ ก่อนออกของเราจะมีขัดเคลือบทำความสะอาดให้คุณลูกค้าอีกทีหนึ่ง คันนี้ต้องแจ้งเลยว่าไม่เคยติดแก๊สนะคะ คุณได้ตรงนี้ เพราะว่าในตลาดเนี่ยมะเหมี่ยวก่อนที่จะไลฟ์สดเนี่ยมะเหมี่ยวเช็คมาแล้วติดแก๊สหมดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัว วี วี ที ไอ มันค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เครื่อง สองพัน อ่ะ ดูล้อเขาสินะ ดูล้อของเขาออกสีเทาๆนะคะ โห ยางใหม่มาก เห็นปะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ อ่า แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่พวกนี้ไม่ต้องมายนะคะ บางทีเขาอยากเอ๊ะเปลี่ยนชุดแต่งชุดอะไรของพวกรถอย่างเงี้ย คุณเข้า อ่า เข้าขับของเขานะคะ ของ Toyota Wish คุณเข้าไปก็จะมีอะไรแต่งเพียบ นะคะ ด้านข้างจะมีกันสาดมาให้นะคะ ส่วนมือจับของเขาไฮโซไหมดูสิคะ นี่เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เวลากุญแจเหมือนกันจะเป็น keyless ปี ศูนย์เก้า มี keyless keyless ยังไงคือโหลดเอ่อล็อกกดตรงนี้ได้เลยนะคะ มีกุญแจไว้ในกระเป๋าเปิดตรงนี้ได้เลย มีกลับข้างตรงประตูนะคะ มันทำให้ดูโดดเด่น สเกิร์ตด้านข้างก็มีเรียบร้อยนะคะ เห็นไหม สีสวยค่อนข้างงดงาม คุณได้แค่มองเนี่ย มองในกล้องเนี่ย เห็นไหมคะ ส่วนมากเนี่ยคุณจะเห็นแม็กจะเป็นแม็กสีเงิน แต่อันนี้จะแม็กคล้ายๆรมดำนิดนึงออกสีเทาๆนะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งของอ่า เอส ที สาม เข้าไปมันทำให้แนวแบบ สปอร์ตอะไม่รู้จะพูดยังไงสปอร์ตดูเท่ดูหรูดูหรามากนะคะ ส่วนไฟท้ายของเขา อ่ะไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟเดิมเหมือนกัน เพราะบอกแล้วว่ารถเนี่ยหน้าเดิมหลังเดิมไม่เคย ไม่เคยชนเห็นไหมไม่มีแตกลายงาไฟไม่เคยแตกนะคะอ่ะอันนี้เครื่อง สองพัน ตัว คิว นะคะ วี วี ที ไอ นะคะ ประหยัดน้ำมันคุณไม่ต้องห่วงว่าโอ๊ยรถคันนี้มันจะกินน้ำมันไหมไม่กินแน่นอนค่ะวิทจะเป็นรถที่ยอดฮิตนะคะ เห็นไหมคะ ขาวมุกเลยนะคะ สีเขาด้านหลังก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะ งดงามสวยงามจริงๆนะคะ ใหม่กิฟมากนะคะ รับรองนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ โอ้โห คุณได้คันนี้ไปนะ คุณผ่อนแค่ เจ็ดพันแปดร้อย ฟรีดาวน์หรือว่าคุณจะดาวน์สัก ห้าหมื่น ก็ได้ คุณก็ผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะอ่าบอกเลยว่า คุ้มแล้วเวลาไปไหนเรานั่งกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ นี่ สปอยเลอร์เบรกท้ายอยู่ด้านบนมีหมดนะคะอ่าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอ่าวิทนะคะ ตัว เอส ที ตัวพีแต่งพิเศษนะคะ Sport Touring ตัวนี้ตัวพิเศษแต่งจากศูนย์เลยเห็นไหมคะ คุณจะได้ภายในสีดำนะคะ ภายในสีดำมีจอนะคะ นี่นะคะ เวลานั่งเนี่ยคือพอเข้ามาเราคิดว่าเรานั่งอยู่เหมือนพวกแบบ รถเอาผาดอะไรอย่างนี้ <laughs> นะ เหมือนนั่งอยู่บนรถเอาผาดเลยบอกเลยว่าเราได้จากคันนี้คือหนึ่งวิสัยทัศน์ขับค่อนข้างที่จะดีนะคะ เวลามองไปข้างหน้าเนี่ยก้านเสาเนี่ยมันจะไม่บังตา เวลาเราขับหรือว่ามองเนี่ยมันมองได้ชัดเจนเลย เพราะทุกคนสังเกตเลยว่าถ้าสมมุติเราขับเนี่ยมอไซค์มาข้างๆบอกเลยว่ามันสำคัญนะแอร์ให้เปิดออยู่ตรงนี้เขาก็อยู่ตรงคอนโซลเหมือนพวกรถเอาผาดนะคะนะคะ เป็นตัวใหม่ตัวท็อปจริงๆนะคะ คุณได้จอไปเนี่ยเกียร์เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ขั้นบันไดตรงนี้นะคะ เราการันตีพวกเครื่องเกียร์อยู่แล้วนะคะอ่ะเบาะเดี๋ยวเรามาดูที่เบาะเมื่อกี้คอนโซลไปแล้ว มีหน้าจอนะคะพวงมาลัยสวยงามนะคะ เบาะเนี่ยเห็นไหมคะไม่มีแตกลายงานนะคะ เป็นเบาะของอ่าตัวแต่งพิเศษเขา เอส ที สาม จากโรงงานเลยนะคะ เห็นไหมคะ เบาะสวยงาม และที่สำคัญวิทเนี่ยใครๆก็ชอบเพราะว่า เวลาเดินเลยพวกนี้เรามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเดินลัดล้อเราไปถึงกันได้ แล้วเบาะหลังเนี่ยมันแยก นะคะ มันไม่ได้ติดกันนะคะ มันได้ที่สบายตรงที่เบาะหลังมันแยกนะคะ เนี่ย อ่ะเนี่ยมะเหมี่ยวขับเนี่ยแบบผู้หญิงมีครอบครัวหรือว่าพวกผู้ชายก็ชอบนะคะ เพราะว่าเวลาไปต่างจังหวัดเรานั่งได้ถึง เจ็ดแปด คนได้ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวเราจะแบบไฮไลท์เลยข้างหลังวิทย์อ่ะเดี๋ยวพาไปดู ด้านหลังของเขาที่มะเหมี่ยวบอกเนี่ยว่าดียังไงอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านข้าง ด้านข้างนะคะ แผงประตูไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้น เบาะหลังก็แสนที่จะสวยมาก นี่ไงคะ ด้านข้างตรงนี้เวลาถ้าเป็นเบาะอ่าติดกัน คุณแบบเวลาจะเดินลงมันค่อนข้างที่จะลำบาก คนข้างหน้าเนี่ยจะต้องลงนะคะ แล้วต้องพลิกเบาะต้องอะไรกัน นี่ไม่ต้องเลยนะคะ คุณเดินมาตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นสเต็ปเลยนะคะ ตรงนี้แล้วเบาะของเขารายละเอียดในพวกในตัวรถไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ใหม่มาก ตัวทีวีเนี่ยก็อยู่ด้านบนของเขาทีวีคุณสามารถดูได้นะ เด็กๆเข้ามานั่งก็ดูได้ปกติเลยนะ ทีวีใช้ได้ทุกเพลงเพราะเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมเราไม่ได้ดันอะไรเลยนะ แค่ดึงด้านข้างตรงเบาะเขาก็จะเลื่อนอัตโนมัตินะคะ นี่นี่ข้างหลังสามารถที่จะนั่งได้นะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู อ่ะเราไปเที่ยวกันครอบครัวเนาะ ไปกันข้างหน้าสองตรงนี้นั่งอีกสองเป็นสี่ห้าหกโอ้โหหกคน ถ้าเบียดเบียดกันหน่อยเด็กๆก็นั่งได้เจ็ดคนนะคะ แต่ถ้ามีของคุณก็สามารถที่จะพับตรงนี้ลงได้ นี่เห็นไหมแบนราบคุณวางกระเป๋าไปเที่ยวทะเลกันได้เลย เห็นไหมคะ ตรงนี้มีเก๊ะเก็บของด้านข้าง จะแนะนำว่าถ้าใช้ในครอบครัวก็ยิ่งดีนะคะใครที่ครอบครัวเยอะอย่างเงี้ยไปเที่ยวต่างจังหวัดมะเหมี่ยวแนะนำคันนี้เลยวิทนะคะ แล้วราคาที่สำคัญราคามันไม่แรงแค่ สี่แสนเก้าพัน เท่านั้นเอง ปี ศูนย์เก้า สี่แสนเก้าพัน ได้รถนั่งทั้งครอบครัวขนาดนี้บอกได้เลยในตลาดไม่ค่อยมีนะคะนะคะ มีทีวีแล้วได้ชุดแต่งรอบคันแล้วแม็กสวยมากได้ชุดแต่งของ ST สาม นะคะ โอ้โห คันนี้เอาไปเลย สี่แสนเก้าพัน เท่านั้นปี ศูนย์เก้า เครื่อง สองพัน ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ เห็นไหมเครื่องของเขา ข้างหน้าไม่เคยชนไม่เคยคว่ำบอกแล้วว่าเจ้าของเก่าเขาดูดูแลรถดีมากนะคะ เขามีคนขับรถแล้วคอยเติมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คพวกหม้อนงหม้อน้ำทุกอย่างเนี่ยในนี้เดิมหมด ด้านหน้าก็คานเดิมหมดไม่ชนไม่คว่ำนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ นะคะ การันตีนะลูกค้าอยู่ไกลๆนะคะ ไม่ต้องเข้ามาดูรถที่โชว์รูมของเรากฤษฎากู๊ดคาร์ คุณแค่โทรเข้ามาหามะเหมี่ยว ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง เท่านั้นนะคะ ติดต่อมะเหมี่ยวว่าเอ๊ะรถอะไรยังไง เวลาไปเนี่ยเราจะขับรถไปหาคุณลูกค้าที่บ้าน แต่คุณลูกค้าต้องโอนจอง คุณโอนจองมาเพื่อทำตามขั้นตอนของบริษัทเท่านั้น หนึ่ง โอนจองเข้าบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์ สอง เราจะเตรียมรถทุกอย่างแล้วก็เตรียมคนขับรถไปหาคุณถึงที่บ้านพร้อมเจ้าหน้าที่ธนาคารเซ็นไฟแนนซ์เลย ดีไหมคะ ไม่ต้องออกจากบ้าน ในระหว่างนั้นเซ็นไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บไฟแนนซ์ผ่าน เราก็ขับรถคันนี้ไปส่งคุณที่บ้าน คุณไม่ต้องวิ่งมาอ่ะขอย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับ Toyota Wish ปี ศูนย์เก้า ตัว ST สาม นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่งพิเศษรอบคันตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้ Sport Touring สวยงามมากจริงๆ ย้ำไม่ใช่รถยึดไม่ใช่รถประมูล รถบ้านแท้ๆ ถ้าติดขัดอะไรตรงไหน ติดต่อมะเหมี่ยวที่ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะอ่าในวันนี้สวัสดีค่ะ